เทนฮากเตือนแม็กไกวร์ส่อแววถูกริบปลอกแขน เอริค เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวถึงแฮร์รี่ แม็กไกวร์ว่าการที่เขามีตำแหน่งกัปตันทีมแมนยูไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เขาเป็นตัวเลือกแรก ทั้งนี้แม็กไกวร์ถูกดรอปในเกมที่ปีศาจแดงเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลสองต่อหนึ่งในเกมแดงเดือดนัดที่สามเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากทำผลงานไม่เข้าตาผู้จัดการทีมคนใหม่ โดยเทนฮากกล่าวว่าแม็กไกวร์จะยังคงทำหน้าที่เป็นกัปตันทีมต่อแต่ไม่ได้หมายความว่ากองหลังทีมชาติอังกฤษรายนี้จะได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวเลือกแรกเสมอไป มันไม่ได้หมายความว่าเมื่อคุณเป็นกัปตันทีมคุณพร้อมที่จะได้ลงเล่นเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณมีราฟาเอลวารานในทีมของคุณเทนฮากกล่าว อย่างไรก็ตามจากรายงานข่าวระบุว่าวารานได้รับคำชื่นชมจากผลงานในการเล่นร่วมกับลิซานโดรมาติเนสในเกมแดงเดือดที่ผ่านมาและเทนฮากประทับใจผลงานของบรูโน่แฟร์นันเดสที่สวมปลอกแขนกัปตันทีมแทนแม็กไกวร์ในนัดนั้น เรามีคนที่เป็นผู้นำและแฮร์รี่เป็นหนึ่งในนั้นบรูโน่ก็ทำได้ดีในฐานะกัปตันเขาสามารถกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมได้นายใหญ่แมนยูกล่าวทิ้งท้าย